สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ผมจะมาอัดไพ่นะครับในช่วงที่ว่าไพ่ อยากบอกอะไรกับคุณนะครับ เป็น EP ที่ 2 แล้วนะสำหรับไพ่อยากบอกอะไรกับคุณใครที่ยังไม่ได้ดูไพ่อยากบอกอะไรกับคุณใน EP 1 นะครับ เป็นแรนดอมนะ ไปกดดูได้ที่ลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับอ่ะเราขออนุญาตนะเช็คพลังงาน 6 ใบแรกรวมไพ่ใต้สำรับว่า คลิปนี้ พลังงานไพ่อยากบอกกับคนที่มีพลังงานเหล่านี้ว่าอะไรนะครับ ขอเช็คพลังงานของคุณที่ได้มาฟังคลิปนี้นะสัก6ใบนะครับ โอเค ขออนุญาตเช็คนะครับ ขออนุญาตดูว่า ไพ่ในวันนี้อยากสื่อสารกับกลุ่มคนพลังงานยังไงบ้าง ขอสัก6ใบรวมไพ่ใต้สำรับ High Priestess นะครับ เด็กถือไม้ Queen of Swords The Fool Justice 10ไม้ มันเป็นความรู้สึกแรกตั้งแต่หยิบไพ่ High Priestess เลยนะครับ คลิปในวันนี้ เขาจะบอกกับกลุ่มคนที่มีพลังงานเหล่านี้นะ พลังงานแรกที่รู้สึกนะครับ 1. คนที่มีเรื่องบางอย่างในใจ ที่ยังไม่กล้าบอกหรือพูดออกไป ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตน ยังไม่กล้าแสดงความจริง ยังไม่อยากรับรู้ความจริงอะไรก็แล้วแต่ เหมือนกลุ่มคนในพลังงานนี้มีกลุ่มคนพลังงานหนึ่งที่รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น หรือคุณถูกหรือผิดหรือเรื่องมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณเนี่ยยังไม่ยอมรับกับผลที่เกิดขึ้น ยังปล่อยให้มันผ่านไป ยังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้คือเหมือนรู้อยู่แล้วว่าปลายทางบทสรุปของเรื่องทุกเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะหรือว่าแบบอะไรถูกอะไรผิดรู้หมดแล้ว แต่ว่ายังไม่อยากยอมรับมัน นี่คือพลังงานแรกที่จับได้ พลังงานที่สองนะครับ คนที่เข้ามาฟังที่ไพ่อยากคุยกับคุณเนี่ยก็คือ คนที่หนึ่งคือคุณมี <coughs> หน้าที่เรื่องการงานเรื่องความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เยอะมากๆเลย10ไม้ คุณยุ่งงานมากมีภาระที่ต้องแบกต้องรับเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมีไพ่High Priestess กับ Justice แล้วก็ไพ่แบบ The Fool อ่ะ มันมีเรื่องบางเรื่องที่ตัวคุณเองอ่ะ ยังไม่สามารถจะปล่อยออกไปได้ยังไม่สามารถจะทิ้งออกไปได้ <coughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องจัดการต้องทำด้วยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคนที่เข้ามาฟังส่วนมากเนี่ยไพ่ Queen of Swords กับ Justice อะชีวิตของคุณนะคุณต้องจัดการเรื่องทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ว่าเรื่องนั้นน่ะจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณหรือจะเป็นเรื่องงานที่คุณต้องจัดการหรือบางคนน่ะเป็นคนที่ทำงานแบบ ผมรู้สึกว่ามันมีคนที่ทำงานแบบรายได้ไม่ค่อยแน่นอนด้วยอ่ะ The Fool ขึ้นน่ะแล้วคุณกำลังตามหาความมั่นคงทางด้านรายได้หรือเรื่องการงานการเงินก็มีนะครับถ้าตัวของคุณเองอ่ะตรงกับพลังงานใดพลังงานหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เหล่านี้นะให้คุณฟังต่อนะครับว่าไพ่เขาอยากบอกอะไรกับกลุ่มคนพลังงานเหล่านี้แต่ไพ่ประธานของคุณอ่ะขึ้น High Priestess Justice และ The Fool เหมือนคุณอยากมีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกชีวิตความรักความสัมพันธ์การเงินอะไรบางอย่างอยากให้มีความมั่นคงมากขึ้นคุณกำลังโฟกัสความมั่นคงความ settle down แบบกับบางเรื่องในชีวิตนะอาจจะเป็นเรื่องการงานความรักอะไรก็ได้แต่คุณอยากให้มันมั่นคงและอยากให้มัน settle down และ อยากให้มันแบบเป็นคนนี้เป็นที่นี่เป็นสิ่งนี้ที่คุณจะสำเร็จกับมันอะไรแบบนี้นะครับลองดูนะว่าเป็นคุณหรือเปล่านะมาดูว่าไพ่เขาอยากบอกอะไรกับกลุ่มคนพลังงานเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณที่ผมจับได้จากไพ่6ใบนี้เนาะ1คือคนที่เกิดวันจันทร์ นะครับคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมเมถุนตุลแล้วก็ลัคนาราศีตุลชัดๆเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะครับมีเลข2เลข11แล้วก็เลข10เลข0บางคนมีหน้าที่การงานเป็นคนที่ มีตำแหน่งต้องดูแลคนต้องทำงานกับคนเยอะๆบางคนต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสวยของงามผิวพรรณอะไรแบบนี้ไพ่ไฮพีทนะครับ หรือรับข้าราชการก็มี Justice มีฟรีแลนซ์ด้วยนะครับหลากหลายอาชีพพอสมควร อ่ะ มาดูกันนะว่าไพ่เขาจะบอกอะไรกับคนที่พลังงานเหล่านี้นะมาดูกันนะครับ มาดูว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคืออะไรครับ ขอ10ใบนะ อุ้ยโทษทีครับ เด็กถือดาบนะครับ โอ้โหเด็กถือดาบเด็กถือไม้ไพ่เด็กขึ้นถึง2ใบเขาจะบอกอะไรนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ โอเค ไพ่อยากแนะนำให้คุณน่ะไม่ว่าคุณโฟกัสหรือหาความมั่นคงอะไรอยู่ ไพ่เขาบอกแบบนี้นะครับกับกลุ่มคนพลังงานเหล่านี้นะเขาบอกว่า เขาอยากให้ตัวคุณน่ะถ้าคุณพยายามจัดการทำอะไรอยู่มาสักพักแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงไม่เติบโตไม่ดีขึ้นน่ะเขาบอกให้คุณเปลี่ยน สองไม้นะครับสองไม้สองเหรียญน่ะลองเปลี่ยนทำเวอื่นดูลองเปลี่ยนทำวิธีอื่นดูลองเปลี่ยนในรูปแบบใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำดูลองออกจากจุดที่คุณเคยคิดว่ามันใช่ดู นะครับไม่รู้เขาบอกกับใครนะแต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของการแบบดื้อรั้นทำอะไรที่เคยทำเสมอๆแล้วก็ทำแบบนั้นเสมอๆนั้นทั้งที่คาดหวังความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มากกว่าเดิมบอกแบบนี้ไพ่เขาจะบอกสั้นๆเลยก็คือถ้าคุณอยากให้ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่แปลกออกไปวิธีการของการทำของคุณก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยดังนั้นถ้าคุณคาดหวังอะไรที่มันมากกว่าเดิมวิธีทำของคุณอาจจะเหมือนเดิมไม่ได้นี่คือบทสรุปในสิ่งที่ผมบอกได้จากไพ่ชุดนี้นะครับ เรามาเปิดต่อนะครับ สักครู่นะ ขยายไพ่ Page of Swords ครับ5ถ้วยเห็นไหม คือผมรู้สึกถึงคนคนหนึ่งที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นทำยังไงก็ไม่สำเร็จทำยังไงก็ยังไม่ได้จุดที่ใช่อ่ะแล้วคุณก็แบบถามตัวเองหนักมากเลย ว่าทำไมถึงไม่สำเร็จทำไมถึงไม่มีแบบนั้นทำไมไม่เป็นอย่างเขาทำไมถึงไม่ได้อย่างคนอื่นเขาแล้วก็ถามตัวเองซ้ำๆแบบนี้มันเป็นการตอกย้ำตัวเอง ดังนั้นไพ่ชุดนี้จะเลยจะบอกว่าลองถอยตัวเองกลับมาลองดูว่า ตัวของเราเองอ่ะมีอะไรดีในตัวเองตัวของเราเองมีอะไรดีที่เราไม่ต้องพยายามให้เหมือนคนอื่นอ่ะ เข้าใจผมป่ะอย่าพยายามไปเหมือนใครเขาอย่าพยายามวิตกกังวลกับเรื่องที่มันแบบ มันเปลี่ยนได้ถ้าคุณมองมุมอื่น อะไรแบบนี้นะครับ ขอ Page of Wands หน่อย นี่เห็นป่ะไพ่จะคุณไพ่วันนี้เขาเชียร์ให้คุณเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิธีการไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลงหมดเลยเห็นป่ะทำเพราะนั้น2เหรียญ2ไม้ไพ่เลขไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกใบในไพ่ทาโร่นะครับเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนวิธีการพูดวิธีการทำวิธีการแสดงออกวิธีการคิดดู อะไรแบบนี้แล้วทุกอย่างมันจะถึงจุดสมดุลที่คุณจะสำเร็จได้ถ้าคุณอยากมีความสำเร็จในเรื่องใดๆนะครับไม่ว่าคลิปนี้ใครเข้ามาฟังนะถ้าคุณอยากสมมตินะครับตัวอย่างถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีตัวอย่างนะถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีคุณก็แค่ลองเปลี่ยนดูว่าคุณลองไม่วิ่งตามคุณลองทำตัวเองให้ดีทำตัวเองให้โอเคชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบตัวเองชอบรักตัวเองไปเรื่อยๆดูถ้าคุณเคยวิ่งตามหาความรักแล้วไม่สำเร็จลองเปลี่ยนวิธีดูอันนี้คือตัวอย่างสมมุติว่าคุณทำงานบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนอาจจะแบบอยากให้มีการเงินงานที่ดีขึ้นคุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม มีวิธีการรูทีนเหมือนเดิม มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมทำเพราะนั้นคือปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับคุณที่สุดแล้วมันจะเปลี่ยนมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ เหมือนไพ่วันนี้มาให้คุณปรับเปลี่ยนวิธีทำวิธีคิดให้มันต่างออกไปจากเดิมเพื่อผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นนะครับ เนี่ย6ดาบ6ดาบเนี่ยเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ผม ดูดวงจนรู้สึกว่าไพ่6ดาบเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะช้ามันจะเฉื่อยนะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนทิศทางชีวิตแล้วเพราะว่ามันอยู่กับปัญหามานานมันอยู่กับสิ่งนี้มานานแล้วมันเอื่อยเกินไปพลังงานมันนิ่งเกินไปคุณต้องเปลี่ยนแล้วมันต้องผลักตัวเองออกจากจุดที่เคยเป็นแล้วอย่างเงี้ยนะครับ มาดูไพ่2เหรียญ2ไม้นะ The Magician เขาบอกเลยว่า คนที่เข้ามาถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้มาฟังคลิปนี้นะครับเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ย Magician ขึ้น2เหรียญเนี่ยคุณมีทักษะพิเศษความสามารถพิเศษอยู่ในตัวเองแค่คุณไม่กล้าเอามันออกมาให้คุณลองเปลี่ยนมาเป็นจุดที่คุณเคยคิดว่าคุณอยากทำอยากเป็นลองเอาความสามารถพิเศษเอาสิ่งดีๆของตัวเองให้มันฉายไปออกมามากๆนะครับไพ่ The Magician นะจากมูดอารมณ์เนี้ยมันเป็นไพ่ของการที่ว่าเรารู้ว่าตัวเราอะเหมาะกับอะไรแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งที่เหมาะกับเรา เพื่อ ผมยกตัวอย่างยังไงให้มันเข้าใจง่ายๆถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถเก่งคุณมาขับจักรยานมันช้าคุณก็ไปขับรถ ก็จะผมไหมพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณควรอยู่อะ แต่คุณต้องหาเองนะครับว่าแต่ละคนคุณควรอยู่ในจุดไหนทำอะไรอยู่คุณลองตกผลึกตัวเองดีๆนะ Hermit ไพ่กับ2ไม้แล้วก็มีไพ่ Lover ไพ่ Lover ใบนี้มันเป็นไพ่ของการค้นหาสิ่งใหม่ในขณะที่คุณยังมีพลังงานติดกับบางอย่างอยู่เช่น คุณอาจจะค้นหาสิ่งใหม่ๆหรืองานใหม่ๆในขณะที่คุณยังมีงานประจำอยู่อะไรแบบนี้เพราะไพ่ใบนี้มันคือการแบบ Lover ที่มันเป็น Lover แบบ แอบ Lover แอบเริ่มใหม่แอบศึกษาในความรู้สึกผมไพ่ใบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย Hermit ขึ้นกับ2ไม้เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นคนนึงที่ได้มาดูคลิปนี้เนาะ Hermit คือทักษะความสามารถพิเศษที่คุณหล่อหลอมความเป็นคุณมาในระยะเวลาไม่ต่ำกว่า9เดือนหรือ9ปีคุณมีสิ่งใดที่มันพัวพันชีวิตคุณไม่ต่ำกว่า9เดือนไม่9ปี ไม่ต่ำกว่า9เดือน9ปีคุณลองทบทวนตัวเองดูลองคิดดูลองตกผลึกดู Hermit คิดดีๆว่าตัวคุณยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ทำสิ่งใดได้มากกว่านี้ไหมถ้าคุณคาดหวังอะไรที่มันมากกว่าเดิม อันนี้คือพลังงานวันนี้สำหรับไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ ผมเปิดต่อนะ Page of Swords 5ถ้วยอยากบอกอะไรอีก นะ Pentacle เนาะ คือถ้าเกิดคุณคาดหวังไพ่มันยิ่งบอกเลยว่า บางทีคุณต้องใช้ความอดทนมากๆนะกับสิ่งที่คุณทำซ้ำๆตรงนั้นน่ะแล้วถ้าคุณเอาเปลี่ยนเอาความอดทนของคุณน่ะเอามาใช้ในสิ่งที่คุณใช้และเป็นประโยชน์กับตัวเองมากกว่ามันจะดีมากคิดซะว่าจุดที่คุณทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นทำอะไรก็ไม่ชัดเจนพัฒนาหรือมันแบบมันไม่ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้มันคือการฝึกความอดทนของคุณให้คุณเป็นเรื่องนักสู้ก่อนนะครับขอ Page of Wands ขยาย Temperance Judgment เพราะว่า ไพ่สามใบนี้ถ้าคุณไม่ทำอะไรซ้ำๆวนลูปจนคุณหมุนเป็นลูกข่างคุณจะไม่สามารถจัดได้หมายความว่าคุณไม่สามารถหลุดออกจากวงจรได้ มันเป็นภาพประมาณว่า สมมุติว่า จะพูดยังไงให้เข้าใจง่าย สมมุติว่ามีแก้วอยู่ใบหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะมีลูกเหมือนลูกเหล็กอะหมุนอยู่ในแก้วเวลามันกลิ้งมันก็จะเข้ารอบมันเนาะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันกลิ้งจนถึงรอบจัดมากๆแล้วเนี่ยมันไอ้ลูกแก้วตรงนี้มันจะเด้งออกจากแก้วเอง เข้าใจผมไหมพอถึงจุดเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงจนแบบหมุนมากๆอ่ะมันหมุนซ้ำๆๆๆมันก็จะจัดเป็นคือหลุดออกมาเองว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่คุณถ้าพูดถึงการค้นหาคือไพ่ชุด3ใบนี้มันคือการที่เราทำนู่นทำนี่ทำซ้ำๆๆๆหลายเรื่องมากๆเลยมีแล้วแบบสมมตินะครับความรักเจ็บแล้วจบแล้วเจ็บแล้วจบแล้ว ไม่ได้คบไม่ได้เลิกไม่ได้คบอะไรอย่างเงี้ยคือมันซ้ำๆสมมตินะครับแล้วคุณก็ทำโดยไม่คิดว่ามันจะไม่มีวันของคุณสมมตินะสักวัน Judgment Temperance และเด็กถือไม้คือมันจะรู้ว่าตัวเราอ่ะควรแสดงออกแบบไหนควรทำยังไงมันคือการฝึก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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะมาเปิดต่อนะ ขอไพ่ ใบตรงกลางนะครับ6ดาวขยายกับไพ่ Queen of Swords เพราะว่าการฝึกตรงนั้นเนี่ยมันส่งผลให้ตัวคุณเองมีความมั่นใจ มี King of Swords นะครับมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นเป็นคนที่นิ่งได้ลองเป็นมีความมีคนเป็นคนที่มีเหตุและผลมากขึ้นดังนั้นการทำซ้ำตัวนี้จากเด็กถือดาบที่เป็นคนที่มุ่งไปทางเดียวอ่ะจะเริ่มนิ่งมากขึ้นแล้วรู้ว่าตัวเองควรทำอะไร นะครับดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคนที่เป็นพลังงานเหล่านี้นะ Justice กับ2เหรียญแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมกับคุณเมื่อคุณเปลี่ยนแล้วเมื่อคุณปรับแล้วนะครับ ไพ่ Hermit กับ2ไม้ Queen of Pentacles และสุดท้ายอะไรที่คุณปรารถนามันจะอยู่ในมือคุณ Queen of Pentacles ขึ้นกับ King of Wands เนี่ย คุณจะมองออกว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำควรลงทุนควรให้เวลาควรให้แรงกับมันคุณจะรู้ตัว ดังนั้นไพ่วันนี้เนาะเหมือนบอก คนที่เป็นพลังงานเหล่านี้ว่าควรทำอะไร ควรเปลี่ยนวิธียังไงให้ชีวิตมันดีขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ทาโร่บอกคุณนะผมขออนุญาตเปิดไพ่พันตาออราเคิลเพิ่มเติมนะครับว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ EP 2ของเราวันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะครับมาดูกัน โทษทีนะ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ของความเร่ร่อนนะการไม่มีทิศทาง นะครับไพ่ของการไม่มีทิศทางใบแรกนะ ใบที่2ไพ่ของคนที่อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่ในโลกที่มันซ้ำซ้ำซ้ำอยู่เหมือนเดิมนะมันทำให้คุณได้มีทิศทางแล้วก็ไพ่ของอุบัติเหตุโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ผมเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ไพ่ของการเก็บอ้อมแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ของ การบนบานโอเค ไพ่ชุดนี้เนาะแล้วก็ไพ่เพ้อฝัน เขาบอกแบบนี้นะครับกับไพ่พันตาเนาะอันดับแรกคือชีวิตของคุณถ้าคุณเป็นคนไม่มีทิศทางนั่นแปลว่าตัวของคุณเองอยู่ในโลกของโลกเดิมๆซ้ำๆของคุณมากจนเกินไปอุบัติเหตุหมายความว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดที่คุณได้พลิกออกมาจากคอมฟอร์ตของคุณจากจุดที่คุณทำอะไรซ้ำๆเพื่อให้คุณได้ต่อยอดตัวเองบางอย่างและเขาบอกอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนาะมันจะเป็นการเพ้อฝันไปหมดเลยถ้าคุณเองไม่เริ่มทำอะไรด้วยตัวคุณเองก่อนถ้าคุณพึ่งพลังงานอื่นพลังงานข้างบนโดยที่คุณไม่เปลี่ยนวิธีกรรมวิธีทำของคุณ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อให้คุณรู้ว่ามันดีแต่คุณไม่ทำมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนี่คือสิ่งที่พันตาออกเป็นเหตุและผลดีนะครับ มาดูไพ่ชุดนี้เนาะ Angel Answer นะครับเขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก แล้วผมจะเปิดไพ่ Message of Mermaid สัก3ใบนะฮะ Big Happy Change เนาะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้มาฟังคลิปนี้ นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณสามารถเปลี่ยนเพื่อความสุขของตัวเองได้เปลี่ยนเพื่อความสำเร็จของตัวเองที่มากขึ้นได้ถ้าคุณรู้และฟังเข้าใจว่าเราบอกอะไรลงไปนะคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนและหาหนทางที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนะครับ เขาถามว่าคุณพร้อมหรือยังสำหรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพราะว่าโอกาสทางการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่คุณจะได้ออกจาก comfort zone ของคุณนะว่าคุณอยากได้อะไรหรืออยากพัฒนาเรื่องอะไรนะ สิ่งนั้นสัญญาณเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับสัญญาณที่มันจะมาถึงการเปลี่ยนแปลงสัญญาณที่คุณจะได้พัฒนาหรือออกจากจุดที่คุณเคยเป็นบางอย่างมันจะเกิดขึ้นในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านะครับ มาดูไพ่ Message of Mermaid นะครับเขาจะบอกอะไรกับคุณขอ3ใบนะ การตัดสินใจ นะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณไพ่สองไม้ขึ้น Hermit เขาบอกว่าให้ใช้ทักษะให้ใช้ความคิดนิ่งๆเงียบๆมีสติและค่อยๆคิดและตัดสินใจ หากคุณคนที่เข้ามาฟังอาจจะมีเหตุที่ต้องตัดสินใจบางเรื่องเกี่ยวกับในพลังงาน 1-2 เดือนข้างหน้านี้นะครับมีเหตุให้ต้องตัดสินใจนะ โอ้ abundant นะครับ เป็นการตัดสินใจที่คุณจะได้ประโยชน์ได้เงินได้ทองได้ความสุขมากขึ้นเขาบอกว่าให้ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกจากข้างในแล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรเลือกอะไร นะครับถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ก่อนนี่คือใจอ่านนะและเหตุการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจเนี่ยเวลามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจคิดให้ดีคิดให้รอบคอบเอาความรู้สึกจากข้างในของคุณเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้นะครับโอเคพลังงานประมาณนี้เนาะสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ